สวัสดีครับ ผม Youdsavee Muicharoen รหัส 5310060206 ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงการทำชิ้นส่วนจักรยานนะครับ ชื่อชิ้นงานนี้คือ คอจักรยานนะครับ มาเริ่มกันเลยก่อนครับ New Part นะครับ สร้างวงกลมนะครับ ที่ภาพด้านบนนะครับ ที่ R รัศมี 20 ครับ Extrude ให้มันสูง 50 ครับ อย่างนั้นเราสร้าง Center Line ครับ ที่ระนาบด้านบนนะครับ งั้นเราจะทำใช้เปลี่ยนอ้างอิงนะครับ ให้ตรงนี้ตรง Center Line ที่เราสร้างเป็นจุดอ้างอิงครับ ด้วยคำสั่งนี้นะครับ คลิกที่เส้นก่อนครับจากนั้นสีฟ้าครับคลิกที่ระนาบ คลิกถูกนะครับ แล้วก็เราเลือกที่ section view นะครับ วันนี้ทำการกลับด้านนะครับ reverse นะครับ ให้เป็นด้านนี้นะครับ ต่อไปเลือกคลิกที่ภาพด้านนี้นะครับ งั้นเราจะสร้างสเก็ตครับ สร้างขึ้นที่ลายครับ กดสร้างเส้นตรงครับ พอคลิกเสร็จครับ เส้นที่2ครับ เราจะทำการกด A ครับ ให้มันเป็นเส้นโค้งนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ กด A ครับ จะเป็นเส้นโค้งแล้วให้มันมาจบที่จุดนี้ครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วเข้าที่ Smart Dimension นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นขนาด R รัศมี 15 ครับ ข้างล่างเป็น 18 ครับ ระยะห่างของระหว่างตรงนี้ก็คือ 15 ครับ เราต้องกำหนด Center Line ตรงนี้ครับกำหนด Center Line ครับ เราสามารถกดเปลี่ยนเป็น Center Line ได้ครับ ตรงนี้ครับกำหนดขนาดใหม่ครับตรงนี้ ระยะห่างตรงนี้นะครับ ระหว่างจุด2จุดนี้คือ 15 นะครับ 15 แล้วเราจะกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ก็คือที่จุดนี้กดที่จุดกด Ctrl ครับแล้วคลิกเส้น แล้วเลือกที่ตรงนี้นะครับคำสั่งนี้ Consider ครับ ให้มันจะเลือกมาจุดเดียวกันนะครับ ข้างล่างนี้ครับ กด Ctrl ค้างคลิกที่เส้นนะครับ เลือกให้เหมือนกันครับ งั้น ที่ข้างล่างนะครับ กดให้เลื่อนมาจุดข้างล่างเหมือนกันครับ งั้นเราจะ กำหนดองศาตรงนี้ครับ ให้เอาลบนี้ออกก่อน กดตรงนี้ครับ ระหว่างตรงนี้ ให้เป็น 22 นะครับ พอเส้นไม่เท่ากันครับ ตรงนี้เราก็กดคลิกตรงนี้ คลิกที่เส้น คลิก Ctrl นะครับ ปรับที่คำสั่งนี้ครับ จะทำให้เส้นเท่ากันนะครับ ต่อไปครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการ นี้อันนี้เอาไปลบก่อนได้ครับ ไปที่ภาพด้านข้างครับ ด้านขวา แล้วคลิกที่ไลน์ครับ เราสร้างวงกลมครับ 2 วง วงนอกครับให้เป็น 45 ครับ วงใน ให้เป็น 35 ระยะระหว่างจุดนี้กับที่จุดนี้นะครับ ให้เป็น 55 ครับ แล้วความสูงจากจุดนี้นะครับ ให้เป็น 35 ครับ เราจะตัดส่วนตรงนี้ออกครับ โดย ใช้คำสั่งทิมครับ ตอนแรกเราต้องสร้างเส้นก่อนนะครับ เลือกที่สี่เหลี่ยมนะครับ ให้อยู่ในระดับกึ่งกลางนี้นะครับ ที่ตรงนี้ครับมีความสูง 10 นะครับ แล้วเราใช้คำสั่งทิมครับ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราทำการ extrude ครับ ตรงนี้ครับ ให้เลือกที่ mid แล้วเลือกที่ขนาด 40 ครับ นี่ครับ เราจะได้รูปนี้มาครับ ต่อไปเราทำการ สร้างศูนย์กลางครับ ของระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ครับ ก็เข้าที่ Sketch ครับ Center Line ให้เราเลือกเป็นภาพด้านขวาก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่จุดศูนย์กลางตรงนี้มาจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปเราทำการ extrude ตัวข้างในให้ออกมาข้างนอกนะครับ โดยการเข้าที่นี่ครับ แล้วเลือกที่ด้านใน ต้องเปลี่ยนเป็นมุมมองด้านหน้าครับ คลิกก่อนนะครับ คลิกที่เส้นข้างในครับทำการ extrude ออกมาครับ มอง ครับนี่ไอ้ตัวมา แล้วกดด้านนี้ครับ ให้เพื่อมาด้านกลับ reverse กลับมาครับ เลือกไปที่ out to body นะครับ เลือกกับเส้นกำหนดทิศทางมันครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ พื้นที่ครับกำหนดนี่ครับ องศาครับ เราให้เป็น 7 นะครับ มันจะโค้งออกมาเป็น 7 นะครับ แล้วก็คลิกที่โอเคครับ นี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ เราจะ สร้างตรงนี้ครับเป็นชิ้นส่วนด้านนี้ครับ เลือกที่สเก็ตครับ วงกลมครับ เลือกระนาบนี้นะครับ ที่จุดกึ่งกลางนี้ครับ ให้เลือกที่จุดกึ่งกลางด้านนอกนะครับ กลางด้านนอกครับ ขนาด 6 นะครับ รัศมี 6 ครับ ต่อไปครับนี่มันจะมีเส้นเกินมาครับ ให้เราสร้างร่างเส้นตรงครับ ตัดผ่านตรงนี้ครับ แล้วทำการทริมส่วนที่เราไม่ต้องการออกครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ขอบ2เส้นนี้ก็ไม่เอากันนะครับ จากนั้นเราจะทำการ Copy ครับ ให้อยู่ข้างบนครับ เลือกที่เส้นนี้ครับ Copy ครับ Ctrl C ครับ เลือกที่หน้าด้านบน ไปข้างบนสิครับ ถ้า ยากครับเราไปวาดที่วงกลมด้านบนเลยก็ได้ครับ หน้าด้านบนนะครับ ครับวิธีการ Copy จากด้านล่างไปข้างบนนะครับให้เรา เลือกที่เส้นก่อนนะครับ เลือกเส้นคลิก Ctrl ค้างไว้เลือกเส้นเลือกทั้งหมดครับแล้วคลิกเลือก Ctrl C ครับ Copy นะครับ จากนั้นไปที่ด้านบนนะครับ ผมจะสร้างจุด จุดเล็กๆจุดตรงนี้ไว้นะครับ เลือกที่หน้าด้านบนครับแล้วคลิก Ctrl V นะครับ งานละจะไปอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปให้เราเคลื่อนย้ายจากตรงนี้ครับมาให้ไปอยู่กึ่งกลางครับโดยที่คลิกซ้ายครับ นี่ครับจะมี edit sketch นะครับพอคลิกเสร็จแล้วให้เรา เลือกที่จุดนี้ครับเลื่อนไป ที่จุดนี้ตำแหน่งนี้ครับ นั้นก็โอเคครับ ต่อไปเราจะทำการ extrude ครับตรงนี้ครับให้ตรงให้ขึ้นมาข้างบนนะครับก็เลือกที่คำสั่งนะครับ ให้ขึ้นมาด้านบนครับเป็น ความสูงอยู่ที่10นะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ ครับก็จะได้หน้าต่างมาอย่างนี้ครับ ต่อไปเราทำการ เจาะรูด้านนี้นะครับ มุมมองด้านหน้าด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เราเข้าที่สเก็ตนะครับ เลือกที่ สร้างวงกลมนะครับเลือกระนาบนี้นะครับ เราสามารถใช้ที่ offset ได้นะครับ เลือกที่เส้นนี้นะครับแล้วสั่งให้เป็น reverse นะครับ ที่5นะครับก็คือระยะห่างจากนี้ก็คือ5นะครับ ก็ โอเคครับตกลงครับ ต่อไปครับเราก็จะทำการ extrude cut นะครับ ลงไปตรงนี้ครับ ให้ลงไปที่5ครับแล้วก็มีรัศมีอยู่ที่7นะครับ จะเว้าเข้าไปเป็น taper 7นะครับ ก็โอเคนะครับ ต่อไปทำการเจาะรูครับด้วยคำสั่ง wizard hole นะครับ ผมจะกำหนดจุดไว้ก่อนนะครับ สเกลครับพอจุดที่ตรงกลางนี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนี่ครับ Wizard Hole Wizard Hole นะครับ ก็เราก็จะมาเลือกปรับตรงนี้ครับ แล้วจะปรับให้เป็น นี่ครับ counter bore นะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานดินนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ประเภทครับให้เป็นที่hex slot head ดิน912นะครับ M8 นะครับ fix ให้อยู่เป็นที่ loose นะครับคือหลวม แล้วก็เจาะทะลุนะครับ ที่ความกว้างปาก 20 นะครับ แล้วก็องศา 90 นะครับ ติ๊กถูกที่ near side counter C นะครับ แล้วก็มาที่ position นะครับ 3D sketch นะครับ ให้เลือกที่ตำแหน่งศูนย์กลางนี้ครับ ที่เราพอจุดไว้นะครับ แล้วก็โอเคครับ ถ้ามองจากภาพ ทะลุผ่านนะครับ เราก็จะเห็นครับว่ามันเป็นทะลุผ่านตรงนี้นะครับ ต่อไปครับเราทำการ เจาะรูที่ด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ ก็คำสั่งเดิมครับ Wizard Hole นะครับ จะให้เป็นเจาะรูแบบธรรมดาครับ คือเข้าที่ hole ธรรมดาครับ แล้วก็เลือก ดินนะครับ diameter อยู่ที่ 8 นะครับ แล้วก็ให้เป็นทะลุผ่านเลยครับ คือตรงนี้นะครับ position d sketch นะครับ ครับ แล้วก็โอเคครับ ด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างไม่ทะลุผ่าน ครับ นี่ก็ได้ทะลุผ่านมาแล้วครับ ต่อไปครับเราจะเจาะรูด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เราก็เข้าไปที่ สร้างวงกลมก่อนนะครับ สร้างวงกลมตรงนี้ ที่ ขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับ 25 มิลลิ diameter 25 ครับ นั้นเลือกที่คำสั่ง extrude cut นะครับ เราปรับตัวนี้ครับให้เป็น Offset for surface นะครับ เสร็จแล้วเลือกนี่ครับ ให้เลือกพื้นที่ครับ ให้เลือกด้านที่เราจะไปถึงครับ ก็คือด้านในตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกที่พื้นที่หน้านี้ครับ จากนั้นเราก็จะคลิกถูกครับ ครับ ตรงนี้ก็จะถ้ามองจากมุมมองด้านนี้ครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ว่ามันทะลุมาถึงตรงนี้ครับ ต่อไปจะทำการ fillet นะครับ fillet รอบๆพวกนี้นะครับ ก็คือเข้าที่ fillet นะครับ เราจะให้บริเวณ 2 ครับ เป็นจุดบริเวณให้องศาเป็น 3 ตรงจุดที่เชื่อมต่อครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ทั้งหมดเลยครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะที่เหลือครับ ขอบๆครับ เราจะให้เป็น r เท่ากับ1นะครับ ให้เป็น1ก็จะมีตรงไหนบ้างมีตรงนี้ ข้างบนนี้ ข้างล่าง ทุกส่วนเลยนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ขอบข้างล่างนี้ ตรงนี้ ล่างนี้ด้วยนะครับ ครบหรือยัง โอ้ในรูข้างในด้วยนะครับ รูข้างใน ครับเราก็คลิก โอเคครับ นี้เราก็จะได้แล้วครับ เราปรับเป็นมุมมองด้านนี้ครับ เพื่อความสวยงามครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ